หญิงสาวเช่าโรงแรมข้างทาง ในคืนหนึ่งที่มืดมิด มีหญิงสาวชื่อแอนนา เธอกำลังเดินทางกลับบ้าน หลังจากที่ทำงานอย่างหนักมาทั้งวัน แต่รถของเธอกลับเสียกลางทาง เธอพยายามหาสัญญาณโทรศัพท์ เพื่อขอความช่วยเหลือ แต่สัญญาณกลับไม่มี แอนนามองไปรอบๆ และเห็นโรงแรมเก่าที่ดูทรุดโทรมที่ตั้งอยู่ไม่ไกล ด้วยความเหนื่อยล้าและไม่มีทางเลือกอื่น เธอตัดสินใจเดินเข้าไปในโรงแรม เพื่อหาที่พักชั่วคราว แม้ในใจจะรู้สึกคัดค้าน เพราะโรงแรมนี้ดูน่ากลัวและไม่มีพนักงานออกมาต้อนรับเลย เมื่อแอนนาเปิดประตูเข้าไปในโรงแรม เธอรู้สึกถึงความเย็นยะเยือกที่แผ่ออกมา ล็อบบี้ของโรงแรมก็เต็มไปด้วยฝุ่นและเศษซาก เธอเดินไปที่เคาน์เตอร์ต้อนรับ และเรียกหาใครสักคน แต่ไม่มีเสียงตอบรับกลับมา เธอจึงตัดสินใจเดินขึ้นไปชั้นบน เพื่อหาห้องพักเอง แอนนาเลือกห้องที่ดูสะอาดที่สุด และเข้าไปพักผ่อน หลังจากเธออาบน้ำเสร็จ และกำลังนั่งอยู่ลงบนเตียง เสียงประหลาดก็เริ่มดังขึ้น มันเป็นเสียงดังกรอบแกรบกรอบแกรบ เหมือนมีใครเดินอยู่ชั้นล่าง แอนนารู้สึกกลัว แต่พยายามทำใจแข็ง เธอคิดว่าอาจจะเป็นเพียงหนูที่อยู่ในโรงแรมนี้ แต่เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ และในที่สุด เธอก็เปิดประตูช้าๆ และพบกับหญิงชราคนหนึ่งที่ยืนอยู่หน้าประตู หญิงชราคนนั้นพูดว่า ที่นี่ไม่ใช่ที่สำหรับคนที่มีชีวิตอยู่ เธอควรออกไปซะ ก่อนที่มันจะสายเกินไป แอนนาเธอพยายามถามหญิงชราเกี่ยวกับโรงแรมนี้ แต่หญิงชรากลับเดินหายไปกับความมืด แอนนาตัดสินใจที่จะไม่อยู่ต่อ เธอรีบกลับ และเก็บของออกจากโรงแรมทันที เธอวิ่งออกจากโรงแรมอย่างไม่คิดชีวิต ในระหว่างทางที่เธอวิ่งนั้น เธอสังเกตว่าข้างๆทางมีแต่โรงแรมที่รกร้าง แต่ตอนที่เธอขับรถมานั้น เธอไม่เห็นเลย เธอเพิ่งจะมาเห็นตอนที่เธอวิ่งกลับตอนนี้ ยิ่งทำให้เธอรู้สึกกลัวมากยิ่งขึ้น เธอรีบวิ่งแบบไม่คิดชีวิต ทิ้งกระเป๋าผ้า เธอรู้สึกว่าหัวใจของเธอเหมือนจะหมดแรงและเต้นเร็วผิดปกติ สายตาของแอนนาพยายามกวาดตาดูว่าจะมีใครบ้างที่อยู่ข้างทาง เพื่อที่จะให้เธอขอความช่วยเหลือ ในที่สุด แอนนาก็ได้เห็นชายอยู่ด้านหน้า เธอดีใจมาก เรียกร้องขอความช่วยเหลือ เธอได้รับการช่วยเหลือและพากลับบ้านอย่างปลอดภัย เรื่องราวในโรงแรมนี้ยังคงติดอยู่ในความทรงจำของเธอเสมอ คติสอนใจเรื่องนี้ก็คือ บางครั้งทางเลือกที่ดูง่ายและใกล้ตัว ก็อาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ปลอดภัยเสมอไป